มาค่ะทุกคน วันนี้เจ๊ปิ๋มปิดร้านนะคะ จะพาพี่โชกุนไปดูหอที่นครพนมนะคะ เมื่อคืนเจ๊ปิ๋มช่างกิจนอนค้างที่บ้านสวนนะคะพอช่างกิจเคลียร์งานปูนเสร็จก็ดึกแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้ก็เลยถือโอกาสตื่นสายนะคะที่บ้านสวน ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ ระหว่างชมสวนดวงอาทิตย์มาแล้วนะคะ ทุกคน แต่ขอบอกว่าอากาศดีเวอร์เย็นสบายมากเลยค่ะ ลมพัดอ่อนๆนะคะ ก่อนกลับไปรับเด็กๆ ก็ขออนุญาตชมสวนชมต้นไม้ดอกไม้ผลผลิตของบ้านสวนเรานะคะ ทุกคน ตื่นเช้ามาแล้วเจอบรรยากาศแบบนี้นี่ฟินเวอร์เลยนะคะ รู้สึกสดชื่นมีพลังบวกมากเลยค่ะ บรรยากาศรอบตัวนี่คือที่สุดเลยค่ะ ตอนนี้วันไหนที่ได้นอนค้างบ้านสวน เจ๊ปิ๋มก็จะพยายามตื่นแต่เช้า รีบเข้าไปเปิดร้านให้เป็นเวลาปกตินะคะ ทุกคนวันนี้มีโอกาสดีนะคะ บอกให้เด็กๆปิดร้าน ปิดร้านช่วงเช้า จะพาพี่โชกุนไปหาหอพัก เรียนต่อที่มหาวิทยาลัยนครพนมค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้เสพบรรยากาศช่วงเช้านะคะ ทุกคนเต็มปอดเต็มตาเลยค่ะวันนี้ ขอใช้เวลานี้เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ ซุ้มที่ช่างกิจซ่อมแซมไว้นะคะ ตอนนี้ก็ตรงสวยแล้วนะคะ วันไหนเจ๊ปิ๋มว่างจะมาช่วยต้นไม้ที่เลื้อยขึ้นซุ้มให้หมดเลยนะคะ ทุกคน แต่ละต้นคือโตไวมากเลยนะคะ ทุกคน เราก็ต้องมีการจัดระเบียบขึ้นซุ้มนะคะ ทุกคน ได้เวลาไปรับเด็กๆแล้วค่ะทุกคน ก่อนเข้าตัวเมืองนะคะ ร้านเก่าร้านเดิมนะคะ ทุกคน เราก็จะแวะดูต้นไม้ร้านนี้ตลอดนะคะ ตั้งใจจะมาดูต้นตะขบหรือว่ามากตะกบบ้านเฮานี่แหละค่ะ เป็นไม้ที่โตไวนะคะ เป็นร่มเงาได้สบายเลยค่ะ ผลหอมทานอร่อยนะคะ เอาไปลงตรงจุดชมดาวชมวิวสักสามต้นค่ะ และตรงคฤหาสน์สีแดงที่แม่ย่าให้อีกหนึ่งต้นนะคะ เพื่อเป็นร่มเงา ถ้าให้หาไม้ล้อมคงไม่ไหวกับราคานะคะ ทุกคน เคยมีประสบการณ์จากการขุดมาปลูกแล้วตุยนะคะ ทุกคนสรุปไม่มีนะคะ ต้นหมากตะกบ มาต่อธุระของเรานะคะ มาหาหอพักก็แวะมหาวิทยาลัยนครพนมนะคะ ทุกคนเจอตอนเด็กๆซ้อมรับปริญญาเลยค่ะ แอบปลื้มใจแทนผู้ปกครองเลยนะคะ เห็นแบบนี้ สรุปหาหอพักให้พี่โชกุนยังไม่ได้นะคะ ทุกคนต้องรอกลางเดือนหน้านะคะ แต่ละหอพัก เราก็แค่ฝากเบอร์โทรไว้นะคะขากลับเราได้อะไรกลับไปแทนต้นตะขบมาดูกันนะคะ ทุกคนมีน้องๆแนะนำต้นดอกพวงคามานะคะ ราคาไม่แรงนะคะ เราก็เลยได้มาสองต้นค่ะ ตั้งใจไปหาซื้อกกมักตะกบสู แต่ได้พวงคามมาสุดยอดเป็นแบบนี้ตลอดเลยนี่ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ รอชมว่าเจ๊ปิ๋มจะไปปลูกตรงไหนนะคะ ทุกคนส่งเด็กๆให้เปิดร้านรอเจ๊ปิ๋มกับช่างกิจก็ออกมาทำงานสวนต่อนะคะ ทุกคนโดนัทกุหลาบตรงนี้เจ๊ปิ๋มว่าจะเปลี่ยนใส่อิฐแทนนะคะ ทุกคนทำเป็นแปลงเหมือนแปลงผักนะคะ จะได้ดูแลง่ายขึ้นนะคะ พออิฐของเรายังเหลือเยอะเลยค่ะ นี่แหละค่ะการมาพักผ่อนที่บ้านสวนของเจ๊ปิ๋มช่างกิจก็คือแต่งโน่นเติมนี่ตลอดเลยนะคะ ทุกคนแต่เป็นความเหนื่อยที่มีความสุขมากเลยนะคะ